ลองของซีรีส์ อี พี สอง ตอน ฝังรูปฝังรอย แพรวาหายตัวไปตั้งแต่วันนั้นไม่มาสอบไฟนอล สร้างความแปลกใจให้ทุกคนในชมรม แต่ก็ไม่ได้มีใครสนใจอะไร กลับดีซะอีกที่ไม่ต้องเจอหน้ากัน เว้นก็แต่ลิลินที่เหมือนจะเป็นกังวลเรื่องการหายไปของแพรวา รูปคู่นัทคินที่น้องไข่มุกเป็นคนถ่ายได้รับความสนใจอย่างมากในเพจคู่จิ้น เบฟจึงหยอกเพื่อนด้วยการพูดว่าขอให้พวกมึงได้กันจริงๆเถอะ สักพักแพรวาก็เดินเข้ามาในชมรมพร้อมกระติกน้ำ สร้างความตกตะลึงให้กับทุกคนเป็นอย่างมาก การกลับมาคราวนี้บุคลิกของเธอเปลี่ยนไปมาก จากสาวใสซื่อกลายเป็นเย็นชาดุดัน แววตามีแต่ความอาฆาต ตอนประชุมทีมเชียร์อาจารย์พัฒน์ไม่เห็นด้วยกับการกลับมาของแพรวา แต่พี่จัสตินแย้งว่ามันไม่ยุติธรรม ถ้าแพรวาต้องออกเบฟก็ต้องออกด้วย แต่เนื่องจากเบฟเป็นตัวหลักของทีม อาจารย์พัฒน์จึงใช้อำนาจตัดสินใจให้แพรวาออกจากชมรมเพียงคนเดียว ต่อมาคินป่วย นัทจึงอาสาพาไปห้องพยาบาล ทั้งคู่ดูเป็นห่วงเป็นใยกันแปลกๆ จนเบฟและผิงเริ่มสงสัย ในห้องพยาบาล ทั้งคู่เผลอจูบกันโดยไม่ได้ตั้งใจ เหมือนมีอะไรบางอย่างมาดลใจให้ทำ ทำให้น้องไข่มุกที่แอบดูอยู่นั้น ถ่ายรูปไปลงเพจคู่จิ้นอย่างมีความสุข แท้จริงแล้วน้องไข่มุกเป็นคนทำของใส่นัทและคินให้รักกันจริงๆ เพื่อจะได้มีรูปคู่ไปลงเพจคู่จิ้น โดยการใช้หุ่นรูปรอยสองตัวผูกติดกัน แล้วเก็บไว้ในตุ๊กตาคู่ที่พกติดตัวเสมอ ต่อมาน้องไข่มุกได้วางกระเป๋าไว้ในห้องชมรม และถูกแพรวาขโมยตุ๊กตาคู่ไป เย็นวันนั้นในห้องชมรม คินทะเลาะกับนัทด้วยความหึงหวง และด้วยฤทธิ์คุณไสยทำให้ทั้งคู่ได้เสียกันโดยที่กล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้ ด้านน้องไข่มุกที่กลับมาหาตุ๊กตาที่หายไป ก็ได้เข้ามาเห็นนัทกับคินโดยบังเอิญ ด้วยความตกใจ น้องไข่มุกจึงกลับไปหาหมอผีที่ทำของให้ หมอผีบอกว่ามีคนทำของซ้ำลงไปทำให้ของแรงขึ้น จนสองคนนั้นได้เสียกันจริงๆ และมีเจตนาให้ถึงตาย คลิปของนัทและคินถูกปล่อยออกไป ทำให้ทั้งคู่ถูกตัดสิทธิ์การเป็นเซนเตอร์ของทีม คินได้รับข้อความเยาะเย้ยจึงโทรกลับ และโดนคลื่นเสียงประหลาดจนสลบไป ทางด้านแพรวากำลังจัดการพวกกู้ภัยที่เคยทำร้ายเธอ และใช้วิญญาณของพวกมันไปแก้แค้นคินที่นอนอยู่ที่โรงพยาบาล เพราะแท้จริงแล้วตอนที่คินช่วยจับแพรวาให้เอย่าทำร้ายอยู่นั้น แพรวาดิ้นจนข้อศอกไปโดนจมูกคินเลือดไหล ทำให้คินโกรธแค้นและเป็นคนโทรตามพวกกู้ภัยพวกนั้นไปจัดการแพรวานั่นเอง คินโดนเสกของเข้าท้องและเห็นหมอพยาบาลเป็นวิญญาณที่จะมาเอาชีวิต จึงวิ่งหนีไปที่ดาดฟ้าและตกลงมาตายต่อหน้าเพื่อนๆที่กำลังมาเยี่ยม จบ อี พี สอง
จนตายก็ไม่ลืม ทุกสิ่งที่เธอได้ทำไว้หมดใจเทให้ไป สุดท้ายไม่เคยมีราคา